วหนึ่งแปดแปดห้า เป็น หนังสือของกระทรวงมหาดไทย ในเรื่องที่เกี่ยวกับ วิธีปฏิบัติในการติดตั้งแผ่นป้ายแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับงานก่อสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งหนังสือฉบับนี้นะครับ มีไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดครับ โดยสิ่งที่หนังสือฉบับนี้ ส่งมาด้วยเนี่ยก็คือว สองเจ็ด แล้วก็ว ห้าสามเจ็ด วสองเจ็ดนะครับคือหนังสือฉบับนี้ การปรับปรุงมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติในการติดตั้งแผ่นป้ายแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับงานก่อสร้างของทางราชการวสามห้าเจ็ดก็คือหนังสือฉบับนี้นะครับ ที่ การกำหนด คิว อาร์ Code บนแผ่นป้ายแสดงรายละเอียด ก่อสร้างของทางราชการ มาดูครับ ในว หนึ่งแปด แปดห้า เนื้อหาสาระบอกว่า กระทรวงมหาดไทยได้แจ้งแนวทางในการป้องกันการทุจริต แล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนในการดำเนินงานของท้องถิ่นที่เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์แล้วก็การติดตั้งป้าย แสดงรายละเอียด งานก่อสร้าง ให้ท้องถิ่นทราบแล้วก็ถือปฏิบัติ ตามวสองเจ็ดแล้วก็วสามห้าเจ็ดนะครับ กระทรวงมหาดไทยพิจารณาแล้วครับเห็นว่าเพื่อให้การติดตั้งแผ่นป้ายแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับงานก่อสร้างของท้องถิ่นเป็นแนวทางเดียวกันกับส่วนราชการแล้วก็หน่วยงานของรัฐอื่น รวมทั้งสอดคล้องกับมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในเรื่องของการปรับปรุงมติของคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวกับเรื่องของแนวทางปฏิบัติในการติดตั้งแผ่นป้ายแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับงานก่อสร้างของทางราชการ และก็มติของครม.เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเรื่องของการกำหนด คิว อาร์ Code บนแผ่นป้ายแสดงรายละเอียดก่อสร้างของทางราชการ จึงไปยกเลิกหนังสือวสองแปดศูนย์แปด เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในเรื่องของการป้องกันการทุจริตและก็การมีส่วนร่วมของประชาชน ในการ ดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็แจ้งแนวทางในการปฏิบัติเกี่ยวกับการติดตั้งแผ่นป้ายแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับการก่อสร้างของท้องถิ่น แบบนี้ครับ ในข้อที่หนึ่ง การจัดซื้อจัดจ้างของท้องถิ่น ให้ถือปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศ สองพันห้าร้อย หกสิบ แล้วก็ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารพัสดุภาครัฐพศสองพันห้าร้อยหกสิบและก็กฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดนี่คือประการแรกครับ ส่วนประการที่สองเนี่ย ให้ท้องถิ่นถือปฏิบัติตามหนังสือของสำนักเลขาธิการครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในเรื่องของการปรับปรุงมติครม.ที่เกี่ยวกับเรื่องแนวทางปฏิบัติในการติดตั้งแผ่นป้ายแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับงานก่อสร้าง ของทางราชการแล้วก็หนังสือของสำนักเลขาครม.ว สามห้าเจ็ด ในเรื่องของการกำหนด คิว อาร์ Code บนแผ่นป้ายแสดงรายละเอียดงานก่อสร้างของทางราชการ รายละเอียดตามที่หนังสือที่พี่แจ้งตอนก่อนหน้านี้นะครับนี่คือฉบับนี้แล้วก็ฉบับนี้นะครับ แล้วก็ให้ผู้ว่าการจังหวัดนะครับแล้วก็ในอำเภอ ในฐานะที่มีอำนาจในการกำกับดูแล ท้องถิ่นตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ในกฎหมายจัดตั้งอบจ.มาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ตามกฎหมายในการจัดตั้งเทศบาล แล้วก็มาตรา เก้าสิบ ตามกฎหมายในการจัดตั้ง อบต.แล้วก็ กฎหมายในการจัดตั้งสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม จึง ให้ปฏิบัติตามว สองเจ็ด แล้วก็ว สามห้าเจ็ด โดยเคร่งครัด ซึ่งว สองเจ็ด ตัวนี้ครับว สองเจ็ด เนี่ยนะครับ เป็นบัญชีที่แสดงให้เห็นถึง การปรับปรุงมติครม.ที่เกี่ยวกับแนวทางในการปฏิบัติในการติดตั้งป้าย ในการติดตั้งป้าย แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับงานก่อสร้าง แล้วก็ว สาม ห้าเจ็ด จะเป็นการกำหนดให้ กำหนด คิว อาร์ Code บนแผ่นป้าย ที่แสดงรายละเอียดการก่อสร้างของทางราชการ ซึ่งในรายละเอียดตรงนี้ครับ ก็มีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องครับว่า ในการแสดงแผ่นป้ายเนี่ย ก็จะมีมูลค่า ของ งานก่อสร้าง ตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไป ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ครับแต่ว่างานก่อสร้างที่มีมูลค่าตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับ จึงจะมีป้ายที่บอกถึงรายละเอียดของงานก่อสร้าง ตามผังตรงนี้ครับ ซึ่งในรายละเอียดในข้อมูลใหม่กฎหมายใหม่แบบนี้ท่านสามารถที่จะ ติดตามความรู้ใหม่ๆแบบนี้นะครับได้ด้วยการกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็สามารถที่จะไปติดตามข้อมูลใหม่ๆความรู้ใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับ การบริหารราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ที่พี่วุฒิและเพื่อนใช้เป็นพื้นที่ในการอัปเดตความรู้ใหม่ อัปเดตกฎหมายใหม่ๆดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของการ ติดตั้งแผ่นป้ายแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับงานก่อสร้างสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับต้องขอบคุณที่รับชมครับคลิปนี้สวัสดีครับ